สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆของคุณ ที่จะมานั่งคุยและเล่าเรื่องราว ที่อาจทำให้ใจคุณเบาลงสักหน่อย ในตอนที่ผ่านมาเราได้พูดถึงการก้าวข้ามความกลัว การหันหน้าเผชิญมันด้วยความเข้าใจ และวันนี้ผมอยากชวนคุณมาสำรวจเรื่องราวอีกด้านหนึ่งของหัวใจ ที่บางครั้งก็หนักไม่แพ้กัน นั่นก็คือ การยอมรับและการให้อภัย เพราะไม่ว่ากับตัวเราเองหรือกับผู้อื่น การแบกความโกรธ ความผิดหวัง หรือความเสียใจไว้นานๆ อาจกลายเป็นบาดแผลที่กดทับใจเราไว้โดยไม่รู้ตัว แล้วการยอมรับกับการให้อภัยมันคือการปล่อยให้คนอื่นพ้นผิด หรือจริงๆ แล้วคือการปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระ ถ้าพร้อมแล้ว มานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
พลังของการให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น การให้อภัยเป็นหนึ่งในเรื่องที่พูดง่าย แต่ทำยากที่สุด เพราะมันเกี่ยวพันกับบาดแผล ความโกรธ และความคับข้องใจที่เราถูกฝากไว้ในใจ บางครั้งเราคิดว่า ถ้าให้อภัยก็เหมือนกับการปล่อยให้คนที่ทำร้ายเราชนะ หรือเหมือนกับการยอมรับว่า ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไม่สำคัญ แต่ความจริงแล้ว การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืม หรือบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ผิด แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้บาดแผลเหล่านั้น มีอำนาจเหนือตัวเราอีกต่อไป เมื่อเราให้อภัยผู้อื่น เรากำลังปลดปล่อยตัวเองออกจากการแบกของหนักที่ผูกติดอยู่กับอดีต เราหยุดหมุนวนอยู่กับคำถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับฉัน และเริ่มคืนพลังงานให้ตัวเอง กลับมามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันที่เบากว่า และสดใสกว่า นอกจากการให้อภัยผู้อื่นแล้ว การให้อภัยตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน หลายครั้งเราลงโทษตัวเองกับความผิดพลาดในอดีต เราบอกกับตัวเองว่าทำไมไม่ทำให้ดีกว่านี้ ทำไมถึงพลาด ทำไมถึงอ่อนแอ แต่ยิ่งเราตำหนิตัวเองมากเท่าไร ใจเราก็ยิ่งเจ็บมากขึ้นเท่านั้น การให้อภัยตัวเองคือการยอมรับว่า ฉันก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีวันที่พลาด วันที่ล้มเหลว แต่ทุกความผิดพลาดก็คือบทเรียนที่สอนให้เราเติบโต เมื่อเรายอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นได้ เราจะเห็นคุณค่าใหม่ๆของชีวิต ที่งดงามกว่าความสมบูรณ์แบบ พลังของการให้อภัยจึงไม่ใช่การปล่อยให้เรื่องเลวร้ายหายไป แต่คือการเลือกที่จะเป็นอิสระจากการจองจำทางใจ การให้อภัยจึงเป็นการคืนเสรีภาพให้แก่หัวใจตัวเอง เพื่อให้เราสามารถเดินต่อไปบนเส้นทางชีวิต ด้วยใจที่เบากว่าเดิม
ทำไมการปล่อยวาง คือกุญแจสู่การเยียวยา
หลายครั้งในชีวิต เราเลือกที่จะกอดเก็บสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดไว้แน่น ทั้งคำพูดที่บาดใจ การกระทำที่ทำร้าย หรือแม้แต่ความผิดพลาดของตัวเราเอง เหตุผลก็เพราะเราคิดว่า การจดจำมันเอาไว้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำอีก แต่ในความจริง การเก็บมันไว้นานๆ กลับกลายเป็นเหมือนการพกหินก้อนหนักติดตัว ที่ทำให้การก้าวเดินแต่ละก้าวช้าลงและเหนื่อยล้ามากกว่าเดิม การปล่อยวางจึงเป็นกุญแจสำคัญในการเยียวยา เพราะมันคือการยอมรับความจริงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ การยอมรับตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะหยุดต่อสู้กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม และหันมาดูแลหัวใจตัวเองแทน เมื่อเราปล่อยวาง เราไม่ได้สูญเสีย แต่กลับได้พื้นที่ว่างในใจเพื่อเติมสิ่งใหม่ ๆ เข้ามา คุณอาจเคยสังเกตว่า เวลาที่เราเลิกยึดติดกับบางเรื่อง ใจเราจะเบาลงเหมือนเพิ่งปลดกระเป๋าหนักๆลงจากหลัง และนั่นทำให้พลังงาน ความคิดสร้างสรรค์ และความสุขเล็กๆ ในชีวิต ค่อยๆ ไหลกลับเข้ามา นอกจากนี้การปล่อยวางยังช่วยให้เรามีมุมมองใหม่ต่อบาดแผลเดิม บาดแผลไม่ได้หายไป แต่เปลี่ยนจากสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด มาเป็นครูที่สอนเราเรื่องความเข้มแข็งและการเติบโต และเมื่อเรามองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ความเจ็บปวดก็จะค่อยๆ คลายลง ท้ายที่สุดการปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการเลือกไม่ให้มันมาควบคุมเราอีกต่อไป เราสามารถจดจำสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันทำร้ายเราในทุกๆวัน การปล่อยวางจึงเป็นประตูที่เปิดไปสู่การเยียวยาและเสรีภาพทางใจอย่างแท้จริง
Reflection สิ่งไหนในใจที่เรายังไม่ให้อภัย เมื่อพูดถึงการให้อภัย หลายคนอาจพยักหน้าบอกว่า ฉันให้อภัยแล้ว แต่ในความจริง บาดแผลบางอย่างยังคงซ่อนตัวอยู่ลึกๆในใจ รอเวลาถูกสะกิดขึ้นมาอีกครั้ง คำถามที่สำคัญก็คือ มีอะไรในใจเราที่เรายังไม่ให้อภัย ลองเงียบลงสักครู่ แล้วถามตัวเองตรงๆ คุณอาจพบว่า มีบางเหตุการณ์หรือบางคนที่คุณยังคงรู้สึกเจ็บปวดเมื่อคิดถึง บางทีอาจเป็นคำพูดแรงๆจากใครบางคนที่คุณรัก อาจเป็นการหักหลังที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรืออาจเป็นความผิดพลาดของตัวคุณเองที่คุณยังโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า การซื่อสัตย์กับตัวเองในคำถามนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด แต่การเผชิญหน้าก็เป็นก้าวแรกของการเยียวยา หากเราไม่ยอมรับว่ามีสิ่งที่ยังค้างคาในใจ มันก็จะยังอยู่ตรงนั้น ทำหน้าที่เป็นเงาที่คอยบดบังความสุขในปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือการเขียนลงกระดาษ ลองเขียนออกมาเลยว่า สิ่งที่ฉันยังไม่ให้อภัยคือ แล้วตามด้วยเหตุผลหรือความรู้สึกที่คุณยังยึดไว้ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหรือผิด แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึก การเขียนเป็นการดึงสิ่งที่ซ่อนในใจออกมาอยู่ตรงหน้า ทำให้เรามองมันได้อย่างชัดเจนขึ้น จากนั้นลองถามตัวเองต่อว่า ถ้าฉันยังไม่ให้อภัย ฉันกำลังแบกอะไรไว้บ้าง คำตอบที่ได้อาจทำให้คุณตระหนักว่า การไม่ให้อภัยจริง ๆ แล้ว ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ทำร้ายตัวเราเองมากที่สุด และเมื่อเห็นเช่นนี้ คุณอาจจะเริ่มเปิดใจ ค่อยๆคคลายความโกรธ ความเจ็บ และเริ่มก้าวไปสู่การให้อภัยอย่างแท้จริง สุดท้าย การให้อภัยไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ แต่เป็นการเลือกซ้ำๆในทุกครั้งที่ความทรงจำเจ็บปวดหวนกลับมา และในทุกครั้งที่คุณเลือกให้อภัยอีกครั้ง คุณกำลังทำให้หัวใจของตัวเองอิสระขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคำถาม สิ่งไหนในใจที่เรายังไม่ให้อภัย ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คุณรู้สึกผิด แต่เพื่อชี้ให้คุณเห็นว่า ตรงไหนคือพื้นที่ที่หัวใจยังต้องการการดูแล และเมื่อคุณกล้าตอบมันอย่างซื่อสัตย์ คุณก็กำลังก้าวเข้าสู่การเยียวยาอย่างแท้จริงแล้ว
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เดินทางมาด้วยกันในวันนี้ เรื่องของการยอมรับและการให้อภัย เราได้เห็นแล้วว่า การให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น ไม่ได้หมายถึงการลืมหรือทำเป็นว่าไม่เกิดขึ้น แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้บาดแผลเก่ามีอำนาจเหนือตัวเราอีกต่อไป เราได้เรียนรู้ว่าการปล่อยวางคือกุญแจที่ทำให้หัวใจเราเบาลง และยังได้สะท้อนกับตัวเองว่า ยังมีเรื่องใดในใจที่เรายังไม่ให้อภัย อยากฝากไว้สั้นๆว่า การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้คนอื่น แต่คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็กๆกลับไป อย่าลืมกดติดตามเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆกันต่อไป และในตอนหน้า อี พี ห้า เราจะชวนคุณไปต่อกับเรื่อง การเชื่อมโยงกับโลกและผู้อื่น Connection ว่าทำไมการเปิดใจเชื่อมโยงกับคนรอบตัว จึงทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความหมายและความอบอุ่น แล้วพบกันใหม่นะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกันทุกอย่างก็เบาลงเสมอ